เพราะฉะนั้นในในพื้นที่ของท่านเนี่ยมันต้องต้องมีแหละ นะต้องต้องมีเพจที่เป็นฝ่ายตรงข้ามอ่ะ นะครับของฝ่ายของกองทัพเนี่ยก็ติดตามเพจอีสานเสรีอยู่ที่ด่าทหารทุกวันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าทางทางท่านหัวหน้าเพจอีสานเนี่ยท่านก็ได้น่าจะได้รับการสั่งการอีกทีหนึ่งเหมือนกัน ท่านก็เลยมาสั่งการพวกเราต่อเพราะนั้นเราก็ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าเราได้ติดตามเพจตรงข้ามแล้ววันนี้เขาด่าทหารว่ายังไงแล้วเราตอบโต้ไปยังไงเหมือนที่เราสิบสามได้ทำอ่ะที่เข้าไปพิมพ์ตอบโต้กับไอ้ เพจของปิยบุตรอะไรเนี่ย
ขอเรียนชี้แจงสถานการณ์ด้านการข่าวประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สามดังนี้
ก็ในช่วงนี้มันช่วงใกล้วัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิพากษายุบพรรค อนาคตใหม่นะครับอาจจะมี เหตุการณ์หรือเหตุการณ์ที่ทาง พรรคโจมตีทหารมากขึ้นครับก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นห่วงกองทัพในเรื่องที่ในไลฟ์ที่ผ่านมาก็ขออนุญาตอย่าไปพูดถึงนะครับให้พูดถึงว่าเรื่องดีๆที่เราทำแล้วก็ก้าวเดินต่อไป ข้างหน้าในการช่วยเหลือประชาชนให้ดีที่สุดแล้วก็ท่านแม่ทัพท่านบอกว่าให้เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้มากนะครับเนื่องจากว่าเรายังมีความ อ่อนในการประชาสัมพันธ์นะครับผมเข้าใจดีว่าในทุกหน่วยเนี่ยเราไม่ได้เป็นไม่ได้จบ นิเทศศาสตร์ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้มาเพราะฉะนั้น เราอาจจะสู้ฝ่ายตรงข้ามที่เขา มีทั้งทรัพยากร เงินทอง มีทั้งคนที่ทำงานด้านโฆษณาชวนเชื่อในโดยตรงเขาก็เหนือกว่าเราหนึ่งระดับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราในฐานะที่เราทำงานนะครับเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้ คนทั่วไปได้รับทราบว่าเราทำอะไรบ้างเพื่อประชาชน ครับเราไม่ได้ ทำ แต่เหตุการณ์ร้ายๆอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนทำนะครับนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวแต่สิ่งที่เราทำคือเราต้องช่วยเหลือประชาชนที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายเรื่องนี้
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
เดี๋ยวหยุด
คน จะไปมองในเรื่องร้ายๆนะครับไม่มองเรื่องดีๆ
ท่านประธานคะ
สด
ท่านแม่ทัพจึงอยากให้พวกเราได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องดีๆออกไป
ค่ะ ท่านประธานคะดิฉันนางสาวปรินา
ให้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ในช่วงนี้นะครับทางสั่งการของท่านแม่ทัพในเรื่องของเอกสาร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก พลังประชารัฐนะคะ
การรับพอเอกสารนะครับขออนุญาตให้
อภิปรายนะคะ
ทำให้ดีอย่าให้เอกสาร
ข้อหกสิบเก้าค่ะ
ของเร่งด่วนท่านหลุดนะครับโดยเฉพาะเอกสารทางการเงินเลยเนี่ยบางที
คือตอนนี้ผู้อภิปรายกำลังนำ
พวก คนข้างนอกก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็น
อะไรบางอย่างนะคะ
บางทีมันใช้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปตีข่าวมั่วไปเรื่อยว่ามันไม่ได้ใช้เบิกมา
มั่วมากเลยค่ะท่านประธานเนื่องจาก ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะไม่มีการตรวจสอบเอกสารจึงสามารถนำ
อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ
ก็ท่านลองเข้าไปอ่านในเพจของอัจฉริยะท่านจะรู้ว่าเอกสารทางราชการหลุดเยอะมาก
เรียนจึงขอประท้วงนะคะเป็นการ อภิปรายนอกประเด็นนำเอกสารแล้วก็สไลด์
นะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับนี้ก็ท่านแม่ทัพท่านใช้คำ
มั่วมากเลยนะคะนอกประเด็นมากเลยนะคะนำมาแสดงอยู่นะคะท่านประธาน
ท่านไม่ได้ใช้คำว่าสั่งการนะครับท่านใช้คำว่าขอร้องให้พวกเราช่วยกันครับ
ขอท่านประธานได้ช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะ
อย่าให้เอกสารของราชการมันหลุดออกไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายโสต
โอเคครับท่านประธานครับ คลิปวิดีโอที่จบลงไปนั้นถึงแม้ว่าจะมีคลื่นแทรกคลื่นแซบนิดๆหน่อยๆโอเคท่านไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่จากคลิปวิดีโอที่ผมเปิดเป็นการประชุมสั่งการ
เดี๋ยวผมผม ครับ
วิดีโอทาง video conference ของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านและพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่จับประเด็นการประชุมในวันนั้นมีสองวันด้วยกัน ห่วงเวลาแรกเป็นการประชุมเพื่อสั่งการให้โจมตีฝ่ายตรงข้าม เห็นได้ชัดครับตัวอย่างที่เอ่ยชื่อมานั้นเพจปิยบุตร อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ซึ่งในขณะนั้นในวันที่ประชุมยังเป็นพรรคการเมืองอยู่ นี่ครับทหารที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และที่สังเกตได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการสั่งมีการมอบหมายพันธกิจให้ไปโจมตีให้ไป อคอยทำงานปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารกับฝ่ายตรงข้าม ท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาครับ คลิปวิดีโอตอนท้าย เป็นการประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเรานับเวลาย้อนกลับไปดีๆวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น สี่ วันก่อนการยุบพรรคอนาคตใหม่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่การประชุม video conference ในวันนั้นมีการสั่งการมีการสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาชัดเจน ว่าจะมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ให้ทุกหน่วยเตรียมตัวและอาจจะมีการมีประชาชนที่ไม่พอใจมาโจมตีฝ่าย ทหารมากขึ้น นี่ท่านสั่งการกันล่วงหน้าถึงสี่วันเลย ผมเองผู้อภิปรายตอนนี้เนี่ยณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์เนี่ยก่อนมาอยู่พรรคก้าวไกลผมคืออดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ผมลุ้นจนวินาทีสุดท้ายของวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าจะยุบหรือไม่ยุบด้วยเหตุผลอะไร แต่ปะโท ในกองทัพเขารู้กันทั้งกองทัพเขามอบหมายเหล่านายทหารเหล่าข้าราชการเตรียมรับมือเรียบร้อยแล้ว ว่าจะมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ต้องทำยังไงบ้างต้องมีการเตรียมการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ลูกน้องมอบหมายกันไปสั่งการกันไป ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย แบบนี้ไม่ยุ่งเลย นี่ดีนะว่าประชุมผ่าน video conference เราเลยได้ถ่ายกลับมาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกัน